นะครับสวัสดีครับ เอ่อตรงนี้มันเป็นอยู่หน้าตลาดนกฮูกนะครับข้างทางเลยนะครับผม คลองตัวนี้สาเหตุที่ผมมาเลือกตีนะครับเพราะว่า ตรงหน้าข้างหน้ากล้องนะครับตรงผักบุ้งเนี่ยมันจะเป็นท่อลอดไป ตรงคลองรังสิตนะครับผม เพราะฉะนั้นปลาใหญ่มีโอกาสที่จะเข้ามาตามน้ำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองตีดูครับ มีปลาขยับน้ำนะครับเนี่ยนะ โอ้โหโน่นโน่นโน่น มันมีปลาใหญ่นะครับเหมือนจะมีปลาใหญ่นะครับแต่ผมยังไม่พูดว่าปลาใหญ่ ไม่กล้าบอกนะครับ มันมีน้ำขยับนะครับน้ำขยับแบบนี้ก็น่ามีตัวนะครับน่าลุ้น น้ำขยับ มีน้ำขยับใหญ่นะครับ เป็นคลื่นใหญ่อยู่ แต่ไม่แน่นะครับมันอาจจะเป็น เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะอาจจะเป็นปลาเล็กก็ได้เพราะว่าปลาเล็กเวลาขยับน้ำมันจะดู เวลาปลาเล็ก ถ้าน้ำไม่เยอะขยับเวลามันขยับมันจะเหมือนน้ำมันจะกระเพื่อมแรงนะครับ ข้างหน้าข้างหน้า คลื่นเลย ย้ำไปเรื่อยๆครับแนวเดียวครับเอาแนวเดียวนี่แหละ ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย สายไปแล้วครับ หัวด้วย นี่ครับกัดอยู่ข้างหน้าครับดูตรงผักบุ้งเลย สวัสดีครับนะครับ ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับผม ดูด ดูดตรงเหยื่อจะขึ้นฝั่งนะครับดูดตรงกอผักบุ้งเลย อุ้ย ผอมไปนิดนะครับ แต่ก็ไซส์สวยอยู่ โอ้ยทุลักทุเลแท้ ปลาช่อนนะครับ เป็นโซสีม่วงนะครับผม นี่นะครับ ติดนิดเดียวเองถ้าเกิดเป็น ปลาบางที่มันดูดอย่างนี้แล้วส่งขนาดนี้ต้องลงคอแล้วครับก็แสดงว่าน่าจะมีคนเข้ามาตีเรื่อยๆอยู่ ก็สำหรับวิธีการตีนะครับผม เนี่ยครับ หมายมันเป็นร่องน้ำข้างทางครับมีปลาขึ้นมาอยู่ครับ ก็การตีเนี่ยจะตีเป็นแนวเดียวนะครับถ้าเกิดเราเล็งช่องเนี้ยก็จะเล็งอยู่ตลอดเวลาเลย เล็งตีแบบให้มันลง วิ่งอยู่ตรงเนี้ย ย้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆนะครับผม เห็นมันขยับน้ำอยู่ ผมว่ามันน่าจะมีอีกครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเอาแล้ว โอเคครับ มีตัวอยู่แต่กัดยากก็สาเหตุ ที่มาเลือกตีตรงนี้นะครับ ร่องน้ำข้างทางแต่น้ำมันไม่ได้ดำไม่ได้อะไรนะครับผม คลองตรงเนี้ย ตรงข้างหน้านะครับตรงป่าเนี้ย มันจะเป็นท่อลอดไปโน่นนะคลองรังสิตนะครับผมแล้วก็อย่างว่าครับ มีน้ำที่ไหนปลาก็จะมาตามน้ำมากับน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคครับผม มีตัวอยู่เดี๋ยวจะจะไปที่อื่นต่อครับผม <coughs> กบยาง Jackzo ครับตัวนี้ปลาหมันตัวแรกของเช้านี้นะครับผมเพิ่งออกมาครับ ใสสวยเลยครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม กบยาง Jackzo ครับจากเพจตีเหยื่อปลอม Jackzo ครับสุดยอดมาก